นายสุชาติชมกลิ่นทำความสัมพันธ์กับนางสาวจิตภัสร์ ตั๊น กฤดากรหรือไม่นี่คือคำถามที่กำลังกระซิบกันอย่างมากในประเทศไทยในขณะนี้ สุชาติตัดสินใจแต่งตั้ง ตั๊น จิตภัสร์เป็นประธานคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมอบหมายให้เธอดำรงตำแหน่งนี้เพื่อให้คำปรึกษาและเสนอความคิดเห็นในการบริหารราชการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแต่คำถามที่ถูกยกขึ้นมากที่สุดคือจะเกิดอะไรขึ้นกับการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ของนางสาวจิตภัสร์หรือตั๊นหรือ แต่ที่น่าสนใจคือในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้มีรายงานข่าวว่าตั๊น จะเดินทางไปเข้าร่วมประชุมใหญ่วิสามัญพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นการประชุมเพื่อเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่และคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่คำถามที่ถูกยกขึ้นมาคือตั๊นจะเลือกเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่ หรือว่าเธอจะเลือกที่จะเป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการบริหารพรรคแทน และนี่คือสิ่งที่คนให้ความสนใจมากที่สุดการเลือกตั้งของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นการเลือกตั้งที่สำคัญสำหรับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในประเทศไทยการเลือกตั้งนี้จะมีผลกระทบต่อการตัดสินใจทางการเมืองในอนาคตและการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในครั้งนี้ แต่ที่น่าสนใจคือการเลือกตั้งนี้ยังเป็นเรื่องร้อนในวงการการเมืองมีข่าวลือว่าตันอาจไม่ได้รับการสนับสนุนจากบางส่วนของพรรคซึ่งกำลังกระตุ้นให้เกิดความคิดเห็นต่างๆอย่างมากจะเป็นอย่างไรกันแน่ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับการเลือกตั้งนี้คืออะไร การเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครั้งนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามมีผลกระทบต่อการเมืองในอนาคตจะเป็นอย่างไรกันแน่ติดตามกันไป